การพัฒนาตัวเองมันจะอยู่ในจุดนี้นะ ตอนนี้ไม่ว่าเราจะอยู่เวลไหนสภาพไหนหัวซุกหัวซุนแค่ไหนไม่รู้มันจะมีผู้หญิง อยู่เวลหนึ่งที่เรียกว่าเลเวลต่ำกว่าเราจะมองและไล่ตามเราอยู่เพียงแต่ผู้หญิงเวลนั้นน่ะเราไม่ได้สนใจเราสนใจอาจจะเวลนี้ ฉะนั้นเราต้องทำตัวเองให้ไปอยู่แค่เวลนี้เท่านั้นแล้วเดี๋ยวเวลนี้จะต้องการเราและที่เหลือเราแค่มีความเข้มแข็งทางจิตใจที่จะ คือว่ามีวินัยทางการควบคุมความคิดที่กูจะไม่ไปเวลถัดไป แล้วกินตลาดเนี้ยให้เรียบมันมีแค่นี้มันเหมือนกับประโยคนึงที่ว่า ถ้า เรามีอะไรวะ ถ้ามีรายได้สัก100,000 บาทเนี่ยมันจะมี ผู้หญิงเวลเนี้ยไล่ตามอยู่นี่รายได้100,000กับรายได้20,000นะ ผู้หญิงเวลนี้ไล่ตาม100,000อยู่ แต่เรามี20,000เขาไม่สนใจเราแต่พอเราขึ้นไปถึง100,000เราจะมีผู้หญิงเวลเนี้ยไล่ตาม แต่ผู้หญิงที่มองหรือมีศักยภาพพอที่จะเข้าถึงผู้ชาย500,000เขาจะไม่มอง100,000เข้าใจตรงนี้นะเวลผู้หญิงเราไม่ได้วัดกันที่ความสวยอย่างเดียวแต่วัดที่ ผู้ชายที่เธอเข้าถึงอะ เวลไหน เราไม่ได้แข่งกับผู้หญิงนะเว้ยเวลาจับคู่เราแข่งกับผู้ชายกันเองเท่านั้น อย่าไปผิดทางว่าเนี่ยหัวสูงนู่นนี่นั่น ก็ที่เขาหัวสูงเพราะเขาเห็นไงว่าเนี่ยมีผู้ชายที่เจ๋งกูอยากจะเอาอย่างนั้นบ้างอ่ะกูไม่เอาที่กระจอกแบบเนี้ย เข้าใจตรงนี้ปะเพราะฉะนั้นเราต้องไปเจ๋งตรงนั้นแล้วเราจะได้เลยหรือเราต้องรอจนกว่าผู้หญิงจะมั่นใจแล้วว่าเอ้ยไอ้พวกเวลนั้นมันไม่เอากูแล้วกูเริ่มแก่แล้ว พอเริ่มแก่ก็ settle down จับคู่กับพวกนี้ เฮ้ยแต่ระหว่างนั้นน่ะฉันลองไปเซ็กกับเขาไปนอนกับเขาไปเอากับเขาก่อนแต่เขาก็ไม่อยู่ที่ฉัน ฉันผ่านมาเยอะแล้วงั้นฉันอยู่ที่ตันนี่ดีกว่า เนี่ยพวกไม่พัฒนาตัวเองต้องรับของเหลือมันมีแค่นี้นะเว้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับคนที่พัฒนาตัวเองสำเร็จแล้วได้เลือกก่อนได้เอาก่อนเสมอ GPR ร้านเหล้าก็คือเราต้องไม่ได้เข้าไปเป็นลูกค้าโดยตรงตั้งแต่แรกแต่ให้นึกภาพแล้วกันว่าเราไปเจอ กันที่ซักผ้าเราไปเจอกันที่ร้านข้าว แล้วขอเบอร์กันตรงนั้น จีบกันตรงนั้นที่ไม่ได้ทำหน้าที่เข้ามาเป็นลูกค้าเพื่อจ่ายเงินให้กับเธอตรงนี้คือสวมหมวกคนละใบ เคล็ดลับตรงนี้ครูตีให้ไปโหดมากเกี่ยวกับเรื่องการจีบแอร์โฮสเตสให้ติดทำยังไง coaching กันแล้วก็สำเร็จนะอ่ะแต่นี้ก็ พอเราเข้าไปในตรงนั้นนะ มันจะจีบแล้วก็ไม่รับรู้การทำงานอะไรของเธอถึงตอนหลังรับรู้ก็เฉยๆชิวๆสบายๆแต่ครูตีต้องบอกกันนะว่า รับได้ปะถ้าจะมีคนอื่นมาจับตูดแฟนเราผู้หญิงของเรามาไซส์เรามาไซส์ของของเราอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ ถ้าจิตไม่แข็งพอเดี๋ยวร้องไห้ขี้มูกโป่งนี้ไม่เอานะถ้าจิตแข็ง พอก็ไปต่อทีนี้ไปต่อที่ว่า เขาเรียกไงนะ ถ้าเราเข้าไปในฐานะลูกค้าที่อยู่ในร้านน่ะ นั่นคือสวมหมวกระบายละ มาเพื่อจ่ายเงินฉันมาเพื่อจ่ายดื่มฉัน มาเพื่อจ่ายดริงก์ของฉัน คนนี้กูไม่เอาทำแฟนกูทำแฟนมันก็ไม่จ่ายกูแล้วเลย เอามาเป็นลูกค้ากู แล้วแฟนที่จีบกูจากร้าน ซักผ้า หรือร้านข้าวผัดกะเพราร้านข้าวหมูแดงที่ไปเจอกันหรือในห้างที่ไม่ได้อยู่ใน PR เอาเงินไปแต่งสวยแล้วไปอยู่กับคนนั้น Game theory มันเป็นอย่างนี้เลี่ยงไม่ได้นะโอเคแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ทิ้งท้ายนิดนึงนะถ้าผู้หญิงของเราหายไปกับผู้ชายคนอื่นน่ะร้องไห้เปล่าถ้าไม่ร้องไห้ค่อยไปต่อนะแต่ถ้าร้องไห้อย่าหาทำ ครูครับผมจนแล้วพ่อแม่เขารวยสุดท้ายแฟนผมไปหาเขาผมรู้สึกเจ็บใจมากที่พ่อแม่ผมไม่ได้สร้างอะไรเอาไว้มีวิธีแก้ยังไงครับโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอ่ะในเจนนี้เราแพ้รุ่นนี้เราแพ้แต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมีเมียมีลูกถูกปะ เราจะให้ลูกเราอ่ะเผชิญชะตากรรมอย่างที่เราเผชิญปะ งั้นเราสร้างตัวเองให้รวยขึ้นมาให้ได้เป็น พ่อแม่เราจน เราจงเป็นพ่อแม่ที่รวย เอาให้ลูกเราอะ เลือกผู้หญิงได้อย่างที่เขาต้องการ วิธีแก้มีแค่นี้เราจะไม่โทษเจนก่อนใช่ก็มันส้นตีนอะมันเอากันแล้วก็โผล่มาเป็นกูนี่แหละพอโผล่มาเป็นกูปุ๊บแล้วมึงก็ไม่สร้างหาไว้เลยทำให้ชีวิตกูยากชิบหายใช่แต่เดี๋ยวกูจะเอาผู้หญิงสักคนหนึ่งมาเป็นเมียแล้วเดี๋ยวกูจะมีลูกแต่ลูกกูจะเป็นลูกของคนรวยไว้เฮีย มีเท่านี้สร้างไว้ ทำให้เต็มที่แล้วครูติจะบอกนะ เมื่อเราสร้างตัวเองจนประสบความสำเร็จทำแม่งจนขึ้นมาได้ ประสบความสำเร็จผู้หญิงเลือกเราก่อนเราเลือกผู้หญิงสวยถ้าลูกชายออกมาทั้งหล่อ แม่หล่อไอ้แม่สวยก็ได้หล่อ พ่อรวยก็รวยเข้าไปอีกกลายเป็นทั้งหล่อทั้งรวย นึกภาพแล้วกัน ว่าผู้ชายที่เกิดมาแล้วบ้านรวยมันเลือกได้แบบเนี้ยเราเห็นภาพแล้วอย่าให้อย่างเงี้ยวนซ้ำไปที่ลูกเราอีก ลุยต่อได้เลย คนเวลสูงเขามีเงินอยู่เฉยๆผู้หญิงเข้าหาเองไม่ต้องทำอะไรเลยโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆครูติจะบอกให้ ไอการมีเงินอย่างเดียวทำให้ผู้หญิงเข้าหา ไม่ได้นะมันจะต้องมีเงินแล้วใช้เงินให้เป็นด้วยยกตัวอย่างเช่น มีเงินแล้วเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีผู้หญิงจะสนใจหรือไปขึ้นเวทีหรือไปทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองโดดเด่นไม่ใช่บอกว่า พี่มีเงิน10 ล้านพี่มีบ้าน2หลังมีรถเบนซ์4คันนะมีลูกน้อง20คนนะ มึงเตรียมโดนสูบได้เลยแล้วผู้หญิงดีๆก็ไม่เอามึงด้วยแต่เปลี่ยนใหม่เป็น เข้าไปติดต่องานแล้วผู้หญิงรู้เองเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ เข้าไปอยู่ในสังคมฟิตเนสเข้าไปอยู่ในสังคมที่เป็นรถแต่งเข้าไปอยู่ในสังคมช่างภาพแล้วถือสมมตินะช่างภาพ การถ่ายรูปสมัครเล่นถือกล้องเซตละ120,000ไป ผู้หญิงเห็นปุ๊บเฮ้ยรู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้มี taste อะดูมันหิ้วกล้อง120,000ไป นึกออกไหมหรือไปอยู่ใน สมาไอกลุ่มรถแต่งรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่งรถมาเนี่ย 3-4 แสนคนที่อยู่ในวงการนั้นอะรู้ไหม รู้ปะรู้ทันทีนั่นแหละมันคือการ เอาเงินไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ที่มันสื่อสารแทนเราเหมือนแบบเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นเบนซ์ ผู้หญิงเห็นเบนซ์ขับเบนซ์หรือ BM มาโอ้รู้เลยคนนี้ taste มีรายได้ระดับหนึ่งถ้าไม่มีระดับหนึ่งขับไม่ได้หรอก maintenance ไม่ได้ซื้อไม่ได้ผ่อนไม่ไหวหรอก get ป่ะมันแค่นั้นนะอย่ามีเงินอย่างเดียวเพราะถ้าใครที่คิดว่ามีเงินแล้วจะได้อย่างเดียวมันจะเกิดอาการไหนหรือว่าที่มันพลาดและเยอะที่สุดที่ครูตีเห็นในเคสคือ มีเงินปุ๊บโอนเงินให้ผู้หญิง มีเงินปุ๊บซื้อของเป๋ให้ผู้หญิงไม่ใช่มันคือทำให้ตัวเอง taste ดีทำให้ตัวเองเป็นอยู่ในคลาสนั้นๆแล้วผู้หญิงเลือกมาเองเราได้ผู้หญิงแบบฟรีๆเข้าใจตรงนี้ป่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุย จากประสบการณ์คือจริงเราเคยคิดว่าสร้างด้วยกันจะรักกันมากแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้น ถูกต้องข้อนี้ฟันธงเลย มันไม่มีหรอกนะไอ้รักกันมากเต็มที่มันแค่แลกเปลี่ยนผลประโยชน์สมน้ำสมเนื้อ อะผู้ชายคนนั้นอะ ถ้าเขาจะเล่นผู้หญิงที่สวยกว่านี้แล้วมาสร้างด้วยกันผู้หญิงสวยกว่านั้นอะเขาจะเอาเขาไหมในเมื่อมีผู้ชายที่ประสบความสำเร็จสูงกว่านั้นเจ๋งกว่านั้นอะมาหยอดอยู่แล้วเอาระหว่างสมมุตินะ ช่วยสร้างเหมือนกันนะ ช่วยสร้างร้านขายของเล็กๆอันหนึ่ง กับช่วยสร้างการบริหารโรงแรมขนาดกลาง คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะไปเลือกไหนกูก็เลือกไหนแต่ก็ช่วยสร้างเหนื่อยเหมือนกันไปช่วยสร้างผู้ชายที่ อยู่โรงแรมดีกว่าไหม แล้วเมื่อเขาเข้าไม่ถึงเอาไม่ได้เพราะผู้ชายอีกคนมันโหดกว่างั้นกูเอาไอ้นี่แล้วกันไอ้น้องคนนี้แหละมาช่วยสร้างขายของชำเล็กๆกับฉัน มันเป็น level is law ไปเรื่อยๆนะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้สั้นๆหลังคลิปนิดนึงนะ เมื่อเราหมดผลประโยชน์ทุกคนจะไปจากเราเป็นอย่างนี้เสมอ และเช่นกันถ้าคนอื่นหมดผลประโยชน์เราก็ไม่เอาเขาเหมือนกันต้องแฟร์เข้าใจความจริงของโลกตรงนี้แล้วเราจะไม่ถูกหลอกให้เสียเวลา แต่ถ้าเป็นในฝั่งลูกศิษย์ผู้ชายครูตีนะ เนี่ยผู้หญิงประมาณเนี้ยที่ครูตีบอกหลอกใช้มันเลย เขาทุ่มเทเต็มที่ไม่โกงเราสักบาทมีเท่าไหร่ให้เราหมดสร้างตัวเสร็จค่อยทิ้งมันหรือ เอาตรงเนี้ย เอาผู้หญิงเหล่านี้มาอยู่หลังบ้านแล้วเราก็ไปเอาผู้หญิงสวยๆดีกว่าต้องเยอะแล้วก็ไม่ต้องหมดตัวด้วยเพราะว่าผู้หญิงสวยๆก็ไม่กล้าต่อรองกับเราถ้าเราไม่ได้ไปแสดงอาการหลงมาก ส่วนถ้าเป็นในฝั่งผู้หญิงที่เป็นลูกศิษย์ครูตีก็จะบอกว่า เฮ้ยถ้าเราลุยลำพังอ่ะมันก็เหนื่อยแต่ผู้ชายอ่ะเข้ามาช่วยสร้างฐานะเราอ่ะ ดีกว่าพอสร้างเสร็จปุ๊บเราคุมการเงินเสร็จเราก็ไม่ได้ต้องการจะไปนิดไปต้องการวอนผู้ชายคนอื่นที่จะมาเอาเราเพิ่มเติมอยู่แล้ว แต่เรามีความมั่นคงมากขึ้นไหมผู้ชายก็เป็นของเราผู้หญิงคนอื่นก็แทรกไม่ได้และถึงเวลาจะแทรกกูได้ทั้งหมดพอกูได้ทั้งหมดปุ๊บ ไปซื้อยีนผู้ชายเด็กๆกว่าหนุ่มๆกล้ามแน่นๆเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา ดีกว่าไหมเพราะเขายังไม่ประสบความสำเร็จพอเขาไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินปุ๊บผู้ชายคนเดิมก็อิจฉารู้สึกเป็นไอ้โง่หรือสักอย่างก็ไม่ไปตั้งแต่แรกถ้าคานอำนาจเป็นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับคลิปนี้แพงมากๆฟังวนซ้ำๆนะเว้ย
ศิษย์ครูตีต้องมีสไตล์ไม่กลัวใครชีวิตต้องไฟ ต้องมาเทนอกกรอบเดิมไม่เชื่อคำใครเอาใจไปแค่เธอ เรียนรู้จากทุกสิ่งที่เห็นแล้วใช้มันให้เป็น บางครั้งเราต้องลองอะไรใหม่ ให้ใจมันรู้สึก ศิษย์ครูตีต้อง bad boy เราไม่เกรงใจใครทำในสิ่งที่ชอบใจไม่หวั่นทำเป็นไม่แคร์สตาร์มันต้องพังศิษย์ครูตีต้อง bad boy คนจริงไม่ต้องแกล้งพลังล้นเหลือใจเต็มไปด้วยไฟ รู้ชีวิตไม่เคยกลัวไม่ตามกระแสใครจะว่าไง ทุ่มสุดตัวทุกๆความฝันจะเดินตามทางที่ใจเรียกร้อง เรียนรู้จากทุกสิ่งที่เห็นแล้วใช้มันให้เป็น บางครั้งเราต้องลองอะไรใหม่ ให้ใจมันรู้สึก ศิษย์ครูตีต้อง bad boy เราไม่เกรงใจใครทำในสิ่งที่ชอบใจไม่หวั่นทำเป็นไม่แคร์สตาร์มันต้องพัง